สำหรับค่านิยม สิบสอง ประการนะคะที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้นำมาปรับใช้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่รับจ้างผลิตเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวต่างชาติและก้าวไปสู่ศูนย์กลางผลิตสินค้าจากทั่วโลกค่ะ นายมานพ ชิวธนาสุนทรนะคะรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมบอกว่าทางกรมได้เผยแพร่ค่านิยมอุตสาหกรรมสร้างกลยุทธ์ความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมไทยได้แก่ค่านิยมคุณภาพและค่านิยมคุณธรรมที่สอดรับค่านิยม สิบสอง ประการตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งจะช่วยพัฒนาศักยภาพตั้งแต่ระดับผู้บริหารไปจนถึงพนักงานทำให้สินค้าไทยมีคุณภาพและได้มาตรฐานเชื่อว่าสามารถแย่งส่วนแบ่งการผลิตจากตลาดต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมรับจ้างผลิตที่มีอยู่กว่า ห้าหมื่น โรงงานในไทยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มสิ่งทอ ชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องจักรกลการเกษตรรวมทั้งอุตสาหกรรมอาหารถึงแม้ที่ผ่านมากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจะได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องมาแล้ว ห้าสิบ โครงการด้วยกันค่ะ